แต่อย่าง
อ่าถูก
True เนี่ยที่หยิบมาแนะนำตัวแรกอันว่า ราคาตรงนี้ซื้อได้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าตลาด index SET Index ที่มันฟื้นมา
อืม
2-3 วันแล้วเนี่ย True ไม่ค่อยขึ้นตาม นะเพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นที่มันขึ้นมามันคือหุ้นกลุ่มค้าปลีกกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มไฟแนนซ์ที่ขึ้นมาแรงสื่อสารที่ปีนี้เป็น outperformer เนี่ยก็เลยพักเครื่องหน่อยฮะพักเครื่องหน่อยแต่ว่าแนวโน้มระยะกลางถึงยาวเนี่ยอันมองเป็นบวกเลยนะฮะเพราะว่าเสร็จสิ้นการประมูลขึ้นไปแล้ว นะครับตั้งแต่วันที่29มิถุนายนที่ผ่านมาถามว่าทำไมมองเป็นบวกเพราะว่าต้นทุนฮะคุณอีก ต้นทุนของผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยลดลงนะครับโดยจากเดิมเนี่ย Advance เนี่ยเขาจะมีต้นทุน ค่าคลื่นนะฮะที่รอบนี้เขาชนะคือ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ชุดเดียวต้นทุนจากเดิมที่ Advance จ่ายต่อปีนี่คือ 3,900 นะครับแต่ว่าต้นทุนใหม่เนี่ยหลังการประมูลเนี่ยอยู่ที่900ล้านบาทโดยประมาณถ้ากับว่าหลังเดือนสิงหาคมปีนี้เนี่ย ต้นทุนตรงนี้จะลดลงไป 2,900 ล้านบาทต่อปีสำหรับตัว Advance ส่วน True เนี่ยรอบนี้ชนะมา2คลื่น คือ850กับ 2,300 นะครับต้นทุนต่อปีสำหรับการประมูลใหม่เนี่ยอยู่ที่ 1,700 ล้านแต่ต้นทุนเดิมที่เขาเช่าคลื่นนะครับอยู่ที่ 7,000 ล้านถ้ากับว่า True เนี่ย หลังเสร็จสิ้นการประมูลรอบนี้เนี่ย จะประหยัดต้นทุนค่าคลื่นไปปีละ 5,000 ล้านเลยฮะคุณอีกอันนี้คือได้ฟรีๆนะฮะได้ฟรีๆเลยนะซึ่ง
อืม
benefit ตรงเนี้ยเราจะเริ่มเห็นตั้งแต่สิงหาคมปีนี้เท่ากับปีเนี้ย ไตรมาส3จะเริ่มเห็นบางส่วนไตรมาส4เห็นเต็มไตรมาสแต่ปี 2026 คาดว่าจะเห็นประโยชน์ตรงนี้เต็มปีนะครับหุ้น True กับ Advance เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือมันจะมี earning revision เกิดขึ้นฮะหลังจากรายงานผลประกอบการไตรมาส2ออกเพราะว่าตอนนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ทบทวนประมาณการกำไรปีนี้กับปีหน้าขึ้นเพราะว่ารองบไตรมาส2ออกก่อนนะครับเป็นภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ย ตอนนี้อันเลยชอบสื่อสารมากขึ้นนะเพราะว่าต้นทุนขึ้นมันลดลงเยอะจริงแล้วก็จะเห็นนะฮะเห็นได้ชัดนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยARPU มันก็ขึ้นด้วยตอนนี้ค่าบริการมือถือค่าบริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์มีแต่ปรับขึ้นนะหมดสัญญาเดิมการจะไปขอราคาเดิมหรือว่าจะไปขู่โอเปอเรเตอร์ว่าจะย้ายค่ายเนี่ยทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับ ส่วนงบไตรมาส2เนี่ยถ้าเรามอง short term เนี่ย เราคาดการกำไรปกติของ True ในไตรมาส 2นะ 4,000 ล้านบาท 4,000 ล้านบาทนี่โต 88% นะครับ เทียบจากไตรมาส 2 ปีที่แล้วดังนั้นถ้าเราจะมอง short term ว่าตลาดที่ขึ้นมาเร็วๆตอนนี้เพราะว่าเข้าสู่ earning season เนี่ยถ้าเราจะหาหุ้นที่งบดีเนี่ย True ก็เข้าข่ายดังกล่าวด้วยนะครับระยะสั้นก็ดีระยะยาวก็น่าสนใจนะครับเราเลยคาดว่า Consensus เนี่ยมีโอกาสปรับเพิ่มประมาณการกำไรของ True ขึ้นและนอกจากนั้นเนี่ยซึ่งจะจองซื้อในช่วงปลายเดือนนี้นะฮะตัวหุ้นกู้ True รอบใหม่เนี่ยนะครับซึ่งรอบนี้ที่เขาเสนอดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในกรอบ 3.2 ถึง 3.8% เทียบกับต้นทุนปัจจุบันของเขาเนี่ยที่จ่ายดอกเบี้ยเฉลี่ยประมาณ 4% นะครับดังนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นตัว drive กำไรในปีหน้าด้วยเพราะว่าน่าจะทำให้เราต้องมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จโดยรวมเนี่ยระยะสั้นก็เด่น จากเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 2ระยะกลางถึงยาวก็เด่นจากต้นทุนขึ้นที่จะลดลงแล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายที่จะลดลงนะครับดังนั้นประมาณการปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ยที่ยังไม่ได้มีการปรับเนี่ยเราคาดว่ากำไรของ True ปีหน้าเนี่ยจะเติบโต 30% นะคุณอีก นะครับซึ่งก็ถือว่าโตเยอะมาก
อืม
30% เทียบกับ EPS ของตลาดเนี่ย ก็โตน้อยกว่า อย่างชัดเจนและยิ่งมีการปรับขึ้นประมาณการกำไรปีหน้าขึ้นเนี่ยอันว่า earnings ปีหน้าเนี่ย True จะน่าจะโตไม่ต่ำกว่า 40% เลยฮะดังนั้นถ้ามองหาหุ้น Big Cap ตรงเนี้ยเลยให้
อืม
True เป็นตัวเด่นสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 15.60 บาทครับ
คือด้วยผลประกอบการที่มันจะดีขึ้นแล้วก็ภาพมันอาจจะเปลี่ยนแปลงจากภาพลักษณ์เดิมๆที่เราเคยเห็นเนี่ยการ re-rate ของในเชิงของ multiple มันน่าจะเห็นมากขึ้นไหมครับ น่าจะได้ตัว multiple ที่สูงขึ้นไหมครับ
อันคิดว่า น่าจะได้นะครับอย่างกลุ่มสื่อสารโดยปกติทางหยวนต้าเราเนี่ยจะมองที่ EV per EBITDA เพราะว่าธุรกิจเนี่ยก็เป็นค่าเสื่อมค่อนข้างเยอะอย่างปัจจุบันเนี่ย
ครับ
True ก็ซื้อขายที่ EV per EBITDA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ7เท่า นะครับแล้วก็6เท่าปีหน้าคือถ้ามันเกิด rating ขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นไปเทรดสัก10เท่าของ EV per EBITDA ก็เป็นไปได้ นะครับนั่นหมายความว่าถ้าจาก7ไป10มันก็ upside 30กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะซึ่งอันนี้เป็น upside ที่ยังไม่รวมไว้ในประมาณการกำไรของเรากลุ่มสื่อสารปีนี้หลายคนอาจจะเห็นว่าขึ้นมาเยอะแต่อันเชื่อว่าหลังการประมูลคลื่นเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยการ
อืม
re-rating มันน่าจะเกิดขึ้นได้ต่อครับ
ผมเลือก Gulf นะครับเลือก Gulf Energy
ครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆ Gulf เนี่ยเราก็ สลับนะครับสลับแนะนำอยู่เรื่อยๆแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเองก็ต้องบอกว่า มันมีรอบที่ปรับฐานมาตามตลาดนะในช่วงอย่างที่ผมเรียนไปนะหลังวันที่14พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ ก็ หุ้นมันก็ดูจะ แกว่งลงมาแล้วก็ sideway อยู่ข้างล่างอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับคือธีมหลักของการลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับผมคิดว่าหลายๆคนเองอาจจะมองภาพคล้ายๆกันนะครับ อย่างวันพรุ่งนี้เราก็จะได้เรื่องของตัว ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับซึ่งจริงๆผมคิดแบบนี้นะว่าไม่ว่าใครมาก็ตามเองเนี่ยนะครับนโยบายการเงินเนี่ยต้องบอกว่า no choice นะครับเพราะว่าความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีนะครับเมื่อกี้เราพูดกันว่าตลาดเองมันอาจจะฟื้นตัวแต่ว่ามันจะฟื้นกับความคาดหวังของสิ่งที่จะมาช่วย protect downside risk นะครับทั้งนโยบายการคลังนะครับหรือว่านโยบายการเงินนะครับแล้วเราเคย point ไปแล้วว่า ครึ่งหลังปีนี้นะครับดอกเบี้ยของเอเชียก็ยังคงลงแล้วก็เร็วด้วยนะครับเพื่อที่จะ ปรับลงไปจนถึงจุดที่ลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจได้จริงนะครับก็คือต้องต่ำกว่า neutral rate นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่มัน มี cash flow มั่นคงไม่ใช่อย่างที่ คุณภาดลแนะนำไปพวกธุรกิจ ICT อย่างเงี้ยนะครับจะ outperform จากสถานการณ์นี้นะครับเช่นเดียวกับตัวธุรกิจอย่างโรงไฟฟ้านะครับที่มี cash flow ต่อเนื่องมั่นคงนะครับแล้วก็ประกอบกับด้วยความที่เรามองครับว่าเดี๋ยวเราจะเห็น การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราไปดูเทอมของ Gulf Energy นะครับอันนี้ผมดูจากตัว Bloomberg แล้วกันนะครับว่า ตัวหุ้นกู้เดิมเนี่ยนะครับทั้ง short term แล้วก็ medium term เนี่ยนะครับที่มันแนวโน้มจะครบกำหนดชำระเนี่ยนะครับก็จะมีเดือนสิงหาคมนะครับประมาณ 9,500 นะครับนี่ก็หมายความว่า ถ้าไป ออกก้อนใหม่ช่วงนั้นก็จะได้ประโยชน์จากตัว ดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับอันนี้ช็อตแรกนะครับแล้วก็ประมาณ ช่วงประมาณสัก quarter หนึ่งปีหน้าเนี่ยนะครับอีกประมาณสัก10,000 กว่าล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่บอกว่าหุ้นมันได้ประโยชน์จากตัววงจรดอกเบี้ยขาลงขณะที่แนวโน้มการเติบโตนะครับก็ยังคง มีเทรนด์ที่เป็นภาพบวกนะจากเทรนด์ของตัว Data Center แล้วก็แนวโน้มของธุรกิจโรงไฟฟ้าที่มันกำลัง shift ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่า Gulf ยังมีโอกาสที่จะ outperform นะครับในช่วงครึ่งหลังปีนี้แล้วก็ เป็นตัวที่อาจจะมาช่วย ขับเคลื่อนตลาดนะครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการพักฐานลงมาเยอะ ในเชิงของตัวสัญญาณเทคนิคเนี่ยมันมีข้อดีเรื่องหนึ่งครับ โมเมนตัมหุ้นวันนี้เป็นวันแรกนะที่เขาขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย25วันนะครับก็รอบก่อนหน้านี้ก็นู่นเลยครับกลางเดือนพฤษภาคมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่กลับมายืนได้ก็เป็นสัญญาณบวกระยะสั้นให้กับหุ้นด้วยนะครับมูลค่าพื้นฐานเราแนะนำที่ 50.5 สำหรับ Gulf Energy ครับผม
แล้วพี่เอสมองไงที่เขาไล่เก็บไอ้ตัวโรงไฟฟ้าที่เข้าไปถือหุ้นตรงนั้นตรงนี้ทีแล้วก็เริ่มขยายแบบขยายเร็วอ่ะในช่วงปีสองปีนี้เหมือนกันนะ
ครับก็จริงๆ
เข้าไปถือหุ้นตรงนั้นตรงนี้ฮะ
จริงๆก็เป็นภาพปกติครับ
อืม
Gulf ก็ จำนวนเมกะวัตต์ในมือคือใหญ่มากนะครับอีก <laughs> แล้วบางทีลงเล็กลงน้อยเนี่ยที่ top up earning มันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นสเกลที่ใหญ่มากแต่ว่าระยะกลางยาวเนี่ยนะครับถ้าเราดู
อืม
structure ที่กำลังไปเนี่ย มันคือการพยายามพัฒนานะครับโครงสร้างของกรุ๊ปไปสู่ Infratech นะครับที่ครบวงจรนะครับอันนี้ผมเลยคิดว่าจริงๆภาพใหญ่ที่กำลังเดินไปของตัว Gulf Energy เนี่ยคงไม่ใช่แค่ตัวธุรกิจโรงไฟฟ้าหรอกนะครับคงเป็น ตัว Infratech นะครับที่ครบวงจรของเขาจริงๆนะครับในเครือเพราะว่า เมื่อกี้เราพูดกันเรื่องหนึ่งว่าดอกเบี้ยมันจะลงมาจนถึงจุดที่มันต่ำกว่า neutral rate นะครับแล้วมันน่าจะกระตุ้น capex cycle รอบใหม่ซึ่งถ้าเป็น cycle นั้นเกิดขึ้นเนี่ย ในขาตัวตลาดหุ้นมันน่าจะเริ่ม outperform เร่งขึ้นนะครับ ถามว่าแล้ว capex cycle มันจะมาได้ยังไงนะครับหลายคนก็ถามว่าโห business เรามันแบบ old economy อะไรนู่นนี่นะครับคือผมก็ต้องบอกว่าจริงๆเทรนด์ของโลกเองเนี่ยนะครับหลายๆประเทศที่เขามี infrastructure ด้านเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาแล้วนะครับเขา shift ไปในพวกเทรนด์ของ AI adoption หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในขาหนึ่งนะครับที่มันต้องเกิดแน่ๆนะครับเมื่อดอกเบี้ยมันต่ำพอ ก็คือการ investment ในเรื่องตัวเทคโนโลยีนี่แหละนะครับมันจะเป็น move ที่ค่อยๆเกิดต่อเนื่องนะครับจากนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็เอเชียก็จะเป็นภาพเดียวกันด้วยนะครับเมื่อดอกเบี้ยต่ำพออีกขาหนึ่งนะครับต้องบอกว่าในฝั่งตัวเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเองเนี่ย มันก็ต้องกลับมารีวิวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพผมคิดว่า เมื่อดอกเบี้ยต่ำพอนะครับเราจะเห็น cycle นี้เกิดขึ้นก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองไปได้ดีขึ้นนะจากที่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าโอ้โหเงินมันเข้าตลาดหุ้นจริงนะครับแต่มันไม่ได้เข้าบ้านเรานะเข้าตลาดอื่นๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่หนักไปทางเข้าพันธบัตรก็เป็น
อืม
cycle ปกติครับที่ เขาเห็น opportunity ด้านไหนก่อนก็จะเข้าตรงนั้นก่อนครับจนกว่าจะเห็นภาพว่าเฮ้ย โครงสร้างของตัว earnings เนี่ยนะครับมันจะเริ่มมี driver ระยะกลางยาวที่ดีขึ้นแล้วคือตอนนี้มันแค่เป็นการ protect downside risk เล่นกับราคาที่มันลงมารอแล้วเท่านั้นเองครับ
ตัวที่2อันเลือกกลุ่มสายการบินบ้างนะไม่ได้เลือกนานแล้วแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาค่อนข้างลึกมากจนคิดว่าน่าสนใจแล้วก็คือตัวของ AAV นะครับปัจจัยลบของกลุ่มท่องเที่ยวนะอันว่ามันน่าจะผ่านพ้นมรสุมครั้งใหญ่ไปละไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวของ AOT นะไม่ว่าจะเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นฮะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมันเริ่มกลับมาฟื้นตัวสัปดาห์ต่อสัปดาห์ติดต่อกันมาสัก 3-4 สัปดาห์ละนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย เรื่องของ ตัวมาตรการเที่ยวคนละครึ่ง นะครับที่กระจายไปทั้งหัวเมืองหลักและก็หัวเมืองรองเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นบวกกับตัวธุรกิจสายการบินนะครับซึ่ง AAV เนี่ยมีเส้นทางบินหลักในประเทศนะครับคือเขาเป็น low cost airline นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคืออันคิดว่าเรื่องราคาน้ำมันดิบเนี่ยน่าจะ ปรับตัวเป็นลักษณะ sideway to sideway down นะครับหลังจากทั้งสหรัฐเนี่ยก็มีมาตรการเนอะนโยบายในการปั๊มน้ำมันเนอะปั๊มแหลกนะฮะเพื่อที่จะกระตุ้นการส่งออกน้ำมันแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกลุ่ม OPEC Plus ก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันต่อเนื่องนะฮะซึ่งการประกาศรอบเดือนล่าสุดเนี่ย เป็นการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันมากกว่าคาดด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มสายการบินเนี่ยโดยปกติความผันผวนของราคาหุ้นเนี่ยมักจะขึ้นกับราคาน้ำมันนะครับแน่นอนว่าเวลาน้ำมัน ขึ้น หุ้นจะลงแต่ถ้าเรามองว่าน้ำมันจะ sideway down เนี่ยก็จะเป็นบวกกับราคาหุ้นนะครับเราคาดอย่างนี้ฮะ แนวโน้มกำไรไตรมาส2เนี่ยแม้ว่า Q on Q มันอาจจะ drop นะเพราะว่าไตรมาส1เนี่ยมันเป็น season ที่ดีที่สุดเป็นลำดับ2รองจากไตรมาส4นะเพราะฉะนั้น Q on Q น่าจะ drop แต่ว่า year on year เนี่ยน่าจะยังทรงตัวในแดนบวกได้นะครับราคาหุ้นลงมาลึกมากนะฮะเป็นเหตุผลหลักเลยที่อันเลือกตัว AAV นะเพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะต่ำ book value แล้วนะฮะซื้อขายที่ PE เนี่ย อยู่ที่ประมาณ4เท่าเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ EV per EBITDA เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ3เท่าเพราะฉะนั้นในเชิง valuation เนี่ยโหราคานี้ถอยหลัง-2 SD มาไกลมากๆเลยฮะก็เลยคิดว่าลงมาลึกมากเกินไปแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับได้ในเดือนกรกฎาคมนะให้ราคา เป้าหมายไว้ที่ 1.90 บาท ก็เป็นตัวเลือกสำหรับท่านที่หาหุ้น ไซส์กลางหน่อยแล้วก็เก็งกำไรเนื่องจากลงมาเยอะครับเป็นธีมประมาณนี้ในเดือนกรกฎาคมครับ
ตัวที่2เป็น Service Sector นะครับผมก็ลอกเจ้าหญิงมา <laughs> เลือก BDMS นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เลือกท่องเที่ยวนะครับ
อา
จริงๆต้องบอกว่าผมมอง sector ท่องเที่ยวนะครับกับ sector ของโรงพยาบาลเนี่ยคล้ายๆกันครับ ถ้าจำได้เดือนที่แล้วเราเลือกตัว CENTEL ไปนะครับว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัว ผลกระทบในเรื่องปริมาณนักท่องเที่ยวที่มัน ลดลงนะครับหรือว่าต่ำกว่าที่คิดเนี่ยนะครับมัน pressure ในเรื่องตัว D-rate ด้วยนะครับอันที่2ก็คือ high base นะครับจากผลประกอบการนะครับก็ทำให้ตัวหุ้นเองเนี่ย ไม่ค่อย outperform นะแต่ตอนนี้เองต้องบอกว่าราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ภาพของตัวระดับ valuation เองเนี่ยมันลงมาต่ำกว่า PE นะครับ20 เท่าแล้วนะครับถ้าดูในเรื่องตัว earning ที่เป็น forward นะครับซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าระดับ -1 SD นะครับก็ถือว่าภาพของตัว valuation มันมีการลด เขาเรียกอะไรการถือครองออกมาค่อนข้างเยอะนะครับQ3 มันเป็นช่วง high season นะครับเป็น seasonal ที่ ภาพของตัว ทิศทางของผลประกอบการน่าจะ recovery ขึ้นมานะครับผมเลยคิดว่ามันเป็นการ price in เรื่องลบๆมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เบื้องต้นเองเนี่ยการคาดการณ์แนวโน้มกำไรไตรมาส 2 เราก็ไม่ได้เป็น ภาพที่ดู negative อะไรมากมายนะครับก็ยังมองว่าเติบโตได้ประมาณสัก 6% year on year นะครับแม้ว่าจะ drop มาสัก 19% quarter on quarter ก็ตามนะครับคาดการณ์กำไรไตรมาส 2 ที่ 3,520 ล้านบาทนะครับ Catalyst นอกจากเรื่องของตัว seasonal เนี่ยผมชวนดูเรื่องนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าใครชอบดู ตัวเลขผู้ป่วยขออภัยนะครับตัวเลข ปริมาณนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางนะครับที่เข้ามาบ้านเราเนี่ย ตามปกติมันจะมีความสัมพันธ์นะครับกับผลประกอบการของตัวกลุ่มโรงพยาบาลที่มีฐานกำไรนะครับจาก ผู้ป่วยตะวันออกกลางนะแบบมีนัยยะเหมือนกันนะครับ ตามปกตินะครับเวลาเห็นปริมาณของผู้ป่วยเข้ามาเนี่ยครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนถ้ามันสูงกว่า นะถ้ามันสูงกว่า ปีก่อนรายเดือนส่วนใหญ่มันมักจะสูงกว่านะครับเห็นว่าจริงๆแล้วปีนี้ <coughs> เกือบทุกเดือนนะครับสูงกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็สูงกว่าปี 2023 ด้วยนะครับมันจะมีสะดุดแค่นิดเดียวนี่หลายคนอาจจะงงนิดนึงเอ๊ะทำไมมิถุนายนของปีที่แล้วเนี่ยมันสูงกว่า ปีนี้นะครับทั้งที่เดือนก่อนมันสูงกว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยมันมีเรื่องนึงครับมันคือเรื่องตัวภาวะสงครามในตะวันออกกลางที่เราเห็นกันแหละนะครับอิสราเอลฮามาสนะครับเวลามันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นเนี่ย เดือนมิถุนายนเนี่ยมันมีเรื่องภาวะสงครามนะครับแม้ว่าราคามันจะ spike ขึ้นมานะครับเป็นภาพบวกแต่ว่าการเดินทางเนี่ยมันไม่ง่ายนะคนโดยส่วนใหญ่ก็จะชะลอการเดินทางมันเลยเป็นภาพที่ มิถุนายนปีนี้ต่ำกว่ามิถุนายนปีที่แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าพอเข้าเดือนกรกฎาคมเนี่ย ตัวเลขมันอาจจะเด้งขึ้นมานะครับก็คือชะลอการเดินทางแล้วจะมาเดือนนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่า quarter 3ปีนี้นะครับ Middle East อาจจะเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจพอมาดูในเชิง valuation หนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อกี้เรา ให้ดู cycle เนี่ยนะครับว่า ทำไมผมต้องให้ดูนะครับว่าเอ๊ะ SET เนี่ยมันโดน derate นะครับมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับแทบจะ deep discount มากพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับ กลุ่มโรงพยาบาลก็เป็นอีกกลุ่มนึงที่โดน derate เหมือนกันนะครับโดนปรับลดตัว multiple ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับถามว่าปรับเพราะอะไรนะครับเอาในขาหนึ่งก่อนก็ sector พวกนี้เรารู้แหละว่าเป็น sector ที่ เป็นอุตสาหกรรมที่เขาเรียกว่าอะไรอะจุดแข็งของบ้านเรานะครับแต่ความที่ domestic long term fund เนี่ยมีเงินน้อยลงนะครับมีเงินน้อยลงแล้วก็ช่วงก่อนนี้มีเงินออกด้วยจาก LTF อะไรพวกนี้นะครับมันก็แน่นอนครับว่ามันก็ force การ derate ไปโดยปริยายนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นจุดวกกลับที่ผมคิดว่าธุรกิจที่มันเป็น จุดที่แข็งแรงของบ้านเราเองนะครับแล้วก็ไอการพวก redeem พวก LTF อะไรพวกนี้นะครับมันคลายออกไปแล้วนะครับแต่ว่า long term fund กำลังฟื้นตัวรอบใหม่เนี่ยมันจะเกิดการกลับ position เกิดขึ้นนะครับก็เลย เดือนที่แล้วแนะนำ ท่องเที่ยวคือ CENTEL ไปเดือนนี้ให้จับตาดู การกลับ position ของตัวโรงพยาบาลแล้วก็เลือก BDMS มานะครับวันนี้ก็โรงพยาบาลก็เริ่มขยับขึ้นมาหน่อยๆนะครับ มูลค่าพื้นฐานเราวางไว้ที่33บาทครับสำหรับตัว BDMS นะลองจับตาดูกันครับผม
สำหรับตัวที่ 3อันเลือก
โอเค
Home Pro นะฮะจุดเด่นที่อันนำเสนอทุกท่านในเดือนกรกฎาคมของ Home Pro เนี่ยอันมาในธีมของ Dividend Yield นะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาเยอะมากฮะในกลุ่มค้าปลีกในปีนี้พวก
อืม
out of พวก ที่เป็นขายพวกวัสดุก่อสร้างนะครับมันก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเทียบกับพวกขายปัจจัย4พวก CPO CP Extra เนี่ยอาจจะลงมาน้อยกว่าแต่ถ้าคนที่ขายพวกวัสดุก่อสร้างพวกนี้มันจะลงมาเยอะนะ Home Pro ราคาหุ้นที่ลงมาขนาดนี้เนี่ยให้ Dividend Yield 6% ฮะ แล้วก็ครึ่งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% เพราะฉะนั้นถ้าท่านมองหาหุ้นที่ ลงมาเยอะปันผลดีและธุรกิจเนี่ยอันว่าธุรกิจเขาค่อนข้างมีความ stable นะคือช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะแย่จากเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวแต่ว่าเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้กระทบแค่ Home Pro นะมันกระทบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นดูโฮมหรือ Global ก็ทิศทางเดียวกันหมดแต่ว่าถ้าเทียบใน3ตัวเนี่ยระหว่าง Home Pro ดูโฮม Global เนี่ยกำไรไตรมาส2ของ Home Pro เนี่ยจะ drop น้อยที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นสะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจเขาเนี่ยมีความมั่นคงนะครับการที่มันเกิดภาวะชะลอตัวเกิดแค่ในช่วงสั้นเท่านั้นเองแต่ถ้าเศรษฐกิจไทยกลับมาฟื้นตัวเมื่อไหร่เนี่ย Home Pro ก็พร้อมที่จะฟื้นตัวตามนะครับดังนั้นราคาหุ้นเนี่ยลงมาเยอะมากฮะถ้าดูค่าเฉลี่ยย้อนหลังในเชิง PE band 10 ปีเนี่ยตอนนี้ต่ำกว่า -2 SD แบบไหลลงมา
อืม
ถ้าอาจจะเป็น-3 SD นะฮะคุณอีกซึ่งอันว่าช่วงเวลาจังหวะดังกล่าวเนี่ยเป็นโอกาสที่นักลงทุนที่ชอบเงินปันผลเนี่ยน่าจะต้องหาจังหวะเข้ามาดูแล้วนะปันผล 6% นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างโครงการซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับซึ่งยังมีระยะเวลาอีกประมาณ3เดือนถึงจะสิ้นสุดโครงการดังนั้น downside จำกัดนะส่วนงบไตรมาส2เนี่ยถามว่างบที่ไม่เด่นเป็นอะไรที่น่าแปลกใจไหมคำตอบคือไม่เป็นอะไรที่น่าแปลกใจเลยเพราะว่าหุ้นในกลุ่ม Home Improvement เนี่ยมันลงมารับงบไปหมดแล้วแต่ว่า Catalyst ของ Home Pro ที่อันคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในไตรมาส3เนี่ยอันนี้ แชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคุณอีกก็คือการซ่อมพวกแผ่นดินไหว กับคอนโดในกรุงเทพเนี่ยอันเชื่อว่าไตรมาส3มันน่าจะเร่งตัวขึ้นถามว่าทำไมมันถึงเร่งตัวขึ้นฮะเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีแค่ คนบางกลุ่มนะฮะที่ซ่อมคอนโดไปก่อน เนื่องจากคอนโดนั้นเนี่ยมีความเสียหายมากและจะไม่ต้องซ่อมแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มซ่อมในไตรมาส3ฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าประกันส่วนใหญ่เพิ่งจะมาอนุมัติในไตรมาส3นะครับซึ่งเทรนด์ของการซ่อมแซมคอนโดมิเนียมดังกล่าวมันจะทำให้ demand ของการซื้อวัสดุก่อสร้างนั้นเพิ่มขึ้นมากนะครับแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นโฮมโปรเพราะว่า ตึกสูงที่เสียหายส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพนะครับ Global กับดูโฮมเนี่ยสาขาเขาอยู่ในต่างจังหวัดซะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้น Catalyst อันเนี้ยถ้าเรามองว่างบไตรมาส2 drop น้อยกว่าคนอื่น และไตรมาส3การฟื้นตัวของกำไร Q on Q น่าจะเด่นกว่าคนอื่น Home Pro ก็เลยเข้าข่ายดังกล่าวนะครับราคาหุ้นปัจจุบัน PE 14 เท่านะ Dividend Yield 6% แล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ ROE สูงด้วยนะ Home Pro เนี่ย ROE สูงเป็นระดับ Double Digit นะฮะเราคาดการณ์ปีนี้ 22% เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นระดับราคาตรงเนี้ย มองในมิติไหนก็น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่า มิติเดียวที่ไม่น่าสนใจคือเก็งกำไรงบไตรมาส2อาจจะไม่เหมาะแต่อย่างที่เมื่อกี้เรียนไปว่าหุ้นมันลงมารับงบไตรมาส2ไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นจังหวะในการสะสมเพื่อคาดหวังการฟื้นตัวของไตรมาส3นะครับจากการเร่งซ่อมแซมคอนโดที่เสียหายจากแผ่นดินไหวให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 8.20 บาท ครับ
ครับตัวซ้ายจริงก็เป็นตัวเดิมที่เคยแนะนำนะครับก็ยังเป็นปต GC นะหลายท่านเองน่าจะจำได้ว่า เราชอบปิโตรเคมีในแง่ที่เรามองว่า
ครับ
industry มัน bottom out นะครับ structure หลักๆของ industry เนี่ยที่มองก็คือภาพนี้ครับ โครงสร้างของตัว feedstock นะครับอยู่ในระดับที่ต่ำครับซึ่งมันเป็นจุดที่ดีที่หนุนนะครับในแง่ของตัว spread ของปิโตรเคมีนะครับค่อยๆมีโอกาสถ่างกว้างขึ้นนะครับ ในภาพที่ demand มันอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมากหรอกแต่ว่าค่อยๆมานะครับค่อยๆมานะครับหรือถ้าเกิดมีมาตรการกระตุ้นออกมาเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับโดยเฉพาะรอบนี้เนี่ยนะครับโปลิตบูโรในช่วงครึ่งหลังนะครับของเดือนกรกฎาคมเองเนี่ยนะครับ มันมีความคาดหวังนะครับจากตลาดสูงขึ้นนะครับเพราะว่า อย่างที่เราคุยกันนะว่าจีนเองเขาพยายามที่จะสร้าง stability growth นะครับก็คือใช้นโยบาย ทางการคลังนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพื่อที่ทำให้ growth momentum เนี่ยนะครับค่อยๆเขาเรียกอะไรประคองตัวนะครับไประดับที่เหมาะสมนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับมันมีจุดหนึ่งที่ตลาดเองแอบมีความคาดหวังเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ย อาจจะถึงจุดที่จีนเริ่ม ทำอะไรบางอย่างแล้วหรือเปล่านะครับในขาแรกคือเขาเห็นแล้วแหละนะครับว่า downside จากการค้าโลกเนี่ยนะครับจะเป็นแบบไหนเพราะว่าความชัดเจนในเรื่องตัว tariff China กับ US เนี่ยชัดเจนแล้วนะครับในขาที่2นะครับก็คือ ในโครงสร้างของตัว รายงานของรัฐบาลจีนนะครับเริ่มพูดถึงนะครับภาพของตัว ความกังวลต่อภาวะเงินฝืดมากขึ้นนะครับซึ่ง ในไซเคิลในอดีตนะครับทางการจีนเคยกังวลเรื่องนี้นะครับในช่วง ปี 2015 นะครับ ตอนนั้นในช่วงปลายปีเนี่ยจะเห็นว่าสินทรัพย์ของจีนเองถูกกดลงมาเยอะเลยนะครับเพราะว่าก่อนนั้นมันมี เรียกว่า price bubble ส่วนหนึ่งแล้วกันในช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็จีนเองก็ มีมาตรการนะครับอื่นๆเข้ามานะครับเพื่อที่กระตุ้นสภาพคล่องนะครับเพราะฉะนั้นพอมันเป็นภาพแบบนี้ตลาดเองเริ่มมีความคาดการณ์นะว่า playbook ปี 2015 เนี่ยอาจจะมาหรือเปล่านะครับทั้งในเรื่องตัว Trade Supplementary Lending นะครับซึ่งเอาพวก property sector นะครับเข้ามา เพลทเพื่อเติมสภาพคล่องเข้ามานะครับอาจจะเป็นมาตรการที่มีโอกาสออกมานะครับ มาตรการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมนะครับที่อาจจะเริ่มทำนะครับเร่งตัวอีกรอบหนึ่งนะครับพอจากนี้ไปเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าโจทย์เนี่ยนะครับทุกประเทศรอแค่เรื่องเดียว รู้ตัวเลขของ tariff จริงๆเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือจะไป speed up เรื่องอื่นละนะครับนโยบายการคลังหรือนโยบายการเงินนะจะไปในด้านไหนแต่ว่ามันจะมาแบบเร่งตัวทั้งคู่นะครับมันก็เลยเป็นจุดครับที่ผมคิดว่า เฮ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยหุ้นที่มัน deep value ในอุตสาหกรรมที่มันเป็นพวก commodity นะครับโดยเฉพาะหมวดปิโตรเคมีที่ได้ภาพบวกจากตัวพวก feedstock เองเนี่ย cycle มันมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับก็เลยเป็นภาพที่เรามองว่า PGC นะครับเป็นตัวที่น่าสนใจมูลค่าพื้นฐานใน28 บาทนะครับแต่จุดที่ชวนดูคืออย่างนี้ครับเนี่ยเห็นว่า เราเนี่ยแนะนำมาเรื่อยๆนะครับสลับเป็นรายเดือนเลยนะครับแต่ว่าถ้ามาดู price to value ของตัว GC ก็เพิ่งเริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับเพิ่งเริ่มกระเตื้องขึ้นมาก็ต้องบอกว่ายังเป็น deep valuation นะครับที่น่าจะมีโอกาสที่จะค่อยๆฟื้นได้อีกพอสมควรนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิด ภาพของตัวทางการจีนนะครับมีมาตรการออกมาด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เร่งขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่า แนวทางในเรื่องตัว tariff นะครับที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันกำลังผลักจีนนะครับจากประเทศที่เป็นผู้ผลิตนะครับว่า จากที่คุณพยายามที่จะ เร่งกำลังการผลิตต่างๆเพื่อที่จะดันเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นไปมากๆเนี่ยนะครับในระยะถัดไปเนี่ยนะครับ structure ระยะกลางยาวเนี่ย คุณเนี่ยต้องเป็นประเทศ consume นะครับเน้นเรื่องการกระตุ้นบริโภคหรือเปล่านะครับที่คุณจะมี trade partner เพิ่มมากขึ้นกับประเทศอื่นนะครับที่เป็นคู่ค้ากันมันเลยเป็นที่มาว่าเราเห็นว่าจีนตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะครับเริ่มมีความพยายามแม้มันจะยากนะครับที่จะลด supply ส่วนเกินนะครับในบางอุตสาหกรรมนะครับหรือหลายอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวอุตสาหกรรมภาคการผลิตเนี่ยนะครับมันมี แอบมี upside risk แล้วกันนะครับใน structure ตรงนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับผมก็ ลองดู GC เป็นตัวที่3ครับผม